แต่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามดีครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรก คุณต้องไม่รุนแรงครับ และอย่าอารมณ์สองขั้ว แล้วก็อย่าเหวี่ยงเก่ง แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณสำเร็จพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ชุดที่สองมานะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีๆขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องมี mindset คนรวย และอย่าเหวี่ยงแรงพร้อมกับขยันทำมาหากิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับมาที่จุดที่สามมานะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีๆขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่เครียดง่าย แล้วก็พูดจาดีแล้วกล้าลุยต่อเป้าหมาย และสิ่งที่จะช่วยคุณปังพอตัวอย่างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดอะไรกระโปรด กดเปย์ขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจกรหมอดูมิทินี่ สวัสดีครับ